เหตุการณ์เกิดขึ้น ก็คือเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มี ผู้เสียหายได้มา แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองกระบี่ว่าได้มีรถจักรยานยนต์ นำไปจอดไว้ที่ บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลกระบี่นะครับ แล้วก็ได้สูญหายไป ก็เมื่อได้รับแจ้งก็ทาง พนักงานสอบสวนแล้วก็ชุดสืบสวนก็ได้ลงพื้นที่นะครับ สืบสวน จนทราบว่า ได้มีคนร้ายนะครับ ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อ <coughs> นายเรืองศักดิ์ใจตรงอายุ 55 ปีนะครับ ซึ่งเป็นคนในพื้นที่เนี่ย เป็นผู้ก่อเหตุ <coughs> ก็ได้ เข้าไปดำเนินการ สืบสวนนะครับ จนทราบว่า นายเรืองศักดิ์เองเนี่ยก็ได้ก่อเหตุมาแล้วจำนวนหลายครั้งนะครับ แล้วก็รับสารภาพว่าที่พบรถ จำนวน 4 คันนะครับ ก็ได้ไปติดตาม มาเพื่อคืนกับผู้เสียหายรายอื่นต่อไปนะครับ จุดประสงค์ของคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ ก็เกิดจากว่าเมื่อนำรถไปได้เนี่ยก็จะเอาไปเล่ขายกับแรงงานต่างด้าวนะครับ ในต่างพื้นที่ ซึ่งเราก็ได้ติดตามยึดมา แล้วก็ จะได้ส่งมอบให้กับผู้เสียหาย นำรถกลับคืนไปนะครับ ก็ในส่วนนี้ทางโรงพักสภ.เมืองกระบี่ก็อยากจะ ให้ข้อคิดกับ พี่น้องประชาชนว่าในการจอดรถต่างๆ ก็ขอให้ดูอุปกรณ์ในการดูแลรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจอดแล้วล็อกคอ จอดแล้วไม่ลืมกุญแจไว้ หรือว่า อุปกรณ์ป้องกันนะครับ เนื่องจากในช่วงนี้ก็อาจจะมีคดีเกี่ยวกับทรัพย์มากขึ้นนะครับ แต่ก็ทางเราก็ได้ติดตามจนสามารถจับกุมคนร้ายมาได้นะครับ แล้วก็ เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจกับประชาชนว่า รถของท่านเนี่ย จะไม่หายนะครับ ก็ทางนี้ก็ทาง โรงพักเมืองเองก็ได้ประสานกับ หน่วยงานราชการภาคเอกชนนะครับ ติดตั้งกล้องเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะดูแลความ สงบสุขให้กับประชาชนนะครับ ก็สภ.เมืองก็ขออนุญาต แถลงข่าวเพื่อที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับ
ครับอยากจะมีการฝากเตือนอะไรถึงประชาชนบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการจอดรถแล้วก็ไม่เสียบกุญแจทิ้งหรือว่ายังไงครับ
ก็ขอให้ประชาชนนะครับที่ใช้รถนะครับ กรณีที่จอดรถแล้วก็เสียบกุญแจไว้นะครับ บางคนคิดว่า เดี๋ยวเข้าไปซื้อของแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ ออกมาคิดว่าไม่หาย แต่จริงๆแล้วก็บางทีก็เป็นช่วงโอกาสที่คนร้าย หรือว่าคนที่เห็นก็อาจจะอยากได้ทรัพย์นั้นก็เข้าไปสตาร์ทแล้วก็เอารถไปเลย ซึ่งของเราก็มีจำนวนหลายคันมากนะครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ อยากจะเตือนประชาชนว่า อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท ทรัพย์สินเนี่ยก็คันหนึ่งก็มีมูลค่าหลายหมื่นบาทนะครับ ก็ต้องป้องกันไว้บ้างนะครับ อย่าไปชะล่าใจครับ ขอบคุณครับ